เดี๋ยวเว้ย นั้นชุดวอร์มมานี่ชุดจริง
เนี่ยเขาจะปนกันแล้วจะชุดแรกกับชุดสองมันมีดีๆเลยตัวมีไอ้พวกไอ้บงไอ้บอลอะไรพวกนี้ แต่บอลนั่นก็4-2ก็ดี
ใช่ที่เรานั่งนี่เขาแบ่งไซส์ใช่ป่ะเรานั่งข้างล่างอันนี้เขาแบ่งไซส์แล้วเนี่ย
มีนี่แหละเบอร์ 9เนี่ยแจ๊บเนี่ยไอ้แจ๊บเนี่ยอยากได้มาตายแม่งมันไม่ไป เล่นดี แต่ไม่มีคู่หูคู่หูไม่มี
ถ้าบทแต่ว่าถ้าบทแต่ยิ้มไม่ได้ไหมถ้าบท
ไม่หรอกมันอาจจะเสียวๆนิดหน่อย
ไอ้เวทอะ เจ็บไหมเจ็บอาจจะแบบนะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ทำแป๊บเดียวหาย
จะเดือดย้ายจะ ให้พ่อธรรมราช
แล้วพ่ออำล่าไม่มาเลย
มาดูนั่งห้อง
เอาเลย ไอ้กามาล่าแม่งเล่นไม่ได้เลยนะวันนี้บอกให้
เขาอยู่ใกล้ห้องน้ำไหมเขาปวดฉี่บ่อย
เก็บบอลไม่อยู่กามาล่ากลางไม่ดีชุดหลังชุดสอง
ความเล็ก